ก็คือ สัตว์ และขันธ์ห้า นะครับ คือสัตว์มาติดและคล้องแล้ว ในขันธ์ห้า ก็คือ สัตว์และขันธ์ห้าหลอม ละลายเป็นตัวเดียวกัน นะครับ ตามพระสูตรที่กล่าวมาเบื้องต้น ตอนนี้เราจะทำยังไง นะครับ ให้สัตว์ แยก ออกจาก ขันธ์ห้า นะครับ สัตว์ก็คือผู้ไม่ตาย แต่ขันธ์ห้ามันเกิด ระดับอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน คืนหนึ่งวันหนึ่ง นับได้เป็นพันเป็นหมื่น แต่สัตว์ไม่เคยปล่อย วิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลย แม้สักครั้งหนึ่ง คือสัตว์เป็นผู้ไม่ตาย นะครับ ขันธ์ห้า มันเกิดและตายอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น วิธี ที่ พุทธองค์ให้ปฏิบัติก็คือสติ สัมมาสติข้อที่เจ็ด เพราะ ต้อง แยก ขันธ์ห้า เมื่อช่วงขันธ์ห้าดับ และ ช่วงที่จะเกิด นะครับ แต่ขันธ์ห้า จะดับ ชั่วคราว นะครับ ไม่เกิด ก็คือช่วง ที่จุดสิ้นสุด การใช้ลมจุดสิ้นสุดจตุฌานจุดสิ้นสุดรูปปสัญญา นะครับ ดังนั้นวิธีที่ พุทธองค์ ให้มา ฝึก ก็คือ สัตว์ดูขันธ์ห้า หายใจเข้าและ หายใจออก ใหม่ๆนี่ก็จะมีความรู้สึก ที่ไม่สามารถ ที่จะฝึก แยก ขันธ์ห้าออกจากสัตว์ได้ นะครับ ต้องใช้ความภาคเพียร อย่างสม่ำเสมอ ในการฝึก นะครับ อันนี้ก็คือ รูปขันธ์ ในข้อที่หนึ่งของสติปัฏฐานสี่ นั่นก็คือลม นะครับ ลมก็คือกาย ในกาย ของ รูปขันธ์ นะครับ สติปัฏฐาน สี่ข้อที่สอง ก็คือ เวทนา นามขันธ์ เราก็ สังเกตว่า นามขันธ์กับรูปขันธ์นะครับรูปขันธ์ก็มีอยู่ หนึ่งเดียว ใน ขันธ์ห้า นอกนั้น นามขันธ์ มีอยู่สี่ขันธ์ ในขันธ์ห้า ถ้านับรวมวิญญาณนามขันธ์ด้วย นะครับ นามขันธ์ ก็คือการคิด ปรุงแต่ง นะครับ ก็คือความคิดเราเกิดขึ้น นะครับ นั่นก็คือการสร้างภพสร้างชาติ นอก ขันธ์